พริกนะคะทุกคน
อือหือ ฟังเสียงแล้วทุกคนดูเล็บแม่ค้า น่ากินไหมส้มตำ เออ น่าอร่อยมากส้มตำขอยกเลิกออเดอร์นะคะ ลูกค้ากลัวปวดท้องค่ะแม่ไม่เอานะคะ
ทำไมคะ
วันนี้มาดูแม่ค้าบัวตำส้มตำนะคะทุกคน มีส้มตำอะไรบ้างคะแม่ค้า
มีส้มตำปูค่ะ
ส้มตำปู ส้มตำทะเลมีไหมคะ
มีค่ะ
ตำทะเลตำทะเลนี้ใส่อะไรบ้างอะ
ใส่ยำ
ใส่ยำ
แล้วก็ปู
ปูอะไร
นา
ปูนา
ค่ะ
เอาทะเลก็มีปูนาเหรอ โอ้โห แล้ว
ไม่ใช่ค่ะ มี ไม่ใช่ค่ะ มีปูทะเล
ปูทะเลเหรอ นึกว่าปูนา ตายแล้วจะจกตาลูกค้า ไหน ไหนลูกค้าขอดูครกแม่ค้าสิคะ เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะล้างก่อน
อ๋อ ล้างครกก่อนตำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องล้างครกก่อนนะเดี๋ยวมันจะมีเชื้อโรค
โอ้ ไหนแม่ค้า ครกแม่ค้า
นี่ค่ะ
โอ้โห
โคกใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห โอ้ล้างก่อนเนาะ ก่อนตำให้ลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะมีเชื้อโรค
อืม เดี๋ยวจะมีเชื้อโรคต้องล้างก่อน โอเค
แม่เขาก็ต้องล้างมือด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามือดำเราต้องล้าง
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าลูกค้าจะไม่ชอบกิน
โอ้มันสกปรกใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค ล้างให้สะอาดก่อน
ล้างสะอาดแล้ว
โอเค
เราก็จะมาฉีดน้ำล้างกัน
ร้านค้าแม่ค้าทำไม สะอาดสะอ้านดีจังเลยคะ <laughs>
ทำความสะอาด
โอ้โห ก่อนที่จะตำอะไรให้ลูกค้าก็คือต้องล้างก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ล้างสีแบบนี้เพราะว่าจะมีเชื้อโรค
อ๋อ ฆ่าเชื้อก่อนก่อนตำ
ฆ่าเชื้อ
โอ้โห
อันนี้ก็จะคือที่ฆ่าเชื้อนะคะ
อือหือ
ฆ่าเชื้อ
อ่ะโอเคอ่ะตำทะเลมีใส่อะไรบ้างนะย้ำอีกทีหนึ่ง
ยำปูนา
มีปูนา แล้วก็มีอะไรอีกนะ
มียำปลาร้า
อ๋อ มียำ เอ้าส้มตำต้องมียำใส่ด้วยเหรอ เอาใช่เหรอ
ฮะ มียำ
โอ๊ย จะอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ
อ่ะ ลองตำให้สักครกแล้วกันนะ
โอเค
ว่าจะอร่อยกันหรือเปล่านะ โอเคนะ ถ้าตำเสร็จแล้ว บอกลูกค้าด้วยนะคะ
โอเค
จะมาลองชิมดูว่าอร่อยไหม โอเคนะคะ
น่ะแล้วก็จะมาตำกันเลยนะคะ
ค่ะ
ใส่ผักก่อน เดี๋ยวเรา ต้องใส่ผัก ที่มันหลดน้ำ
โอ้โห นี่เหรอคะ เส้นมะละกอ หรือว่าใส่ผักคะ
ใส่ผัก
อ๋อ
เอาทิ้ง ออกมา
โอ้แม่ค้าเจ็บมือไหมคะ
เจ็บมือจ้ะ
ต้องอดทนใช่ไหมคะ
จ้ะ
ครกละกี่บาทคะ
ครกละ1,000ค่ะ
1,000
ใช่ค่ะ
โอ้ my god
แม่ไปปิดน้ำให้หนูหน่อย
โอ้โหแม่ค้าแล้วก็แม่ค้าก็เปิดน้ำทิ้งไว้นะจ๊ะ
นี่คือพริกนะคะทุกคน
อือหือ ฟังเสียงแล้วดูจากทำไมครกคุณแม่ถึงบิ่นไปเลยนะคะฟังจากเสียงการตำแล้วก็แบบพอจะรู้นะคะทำไมถึงแตก อือหือ โอ้โห
นี่แล้วก็จะใส่ปลาร้าเลย
อ๋อใส่ปลาร้า โอ้โห อือหือ กลิ่นมาเลยนะคะปลาร้าค่ะ
แน่สิจ๊ะ
กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมเลย ปะมัน
โอ้โหเติมปลาร้าอีกเหรอคะ
ชอบ ใช่ค่ะ
โอ้โห
จะใส่มะนาวด้วยนะคะ
โอเค อันไหนมะนาวไหมคะเนี่ย
ลืมเอามะนาวมา
โอ้ลืมมะนาว
ใช่จ้ะ เดี๋ยวไปเอามะนาวให้นะจ๊ะ
จ้ะ ทุกคนดูเล็บแม่ค้า น่ากินไหมส้มตำ เออ น่าอร่อยมากส้มตำมา
เนี่ย
<laughs> ดูจากเล็บแล้ว
แต่ อันนี้มันไม่มีนะคะ
ไม่มีอยู่เล็บเดียวก็คือนอกนั้นก็คือปีดำปีหมดเลย
เดี๋ยวด้านนี้
โอ้ยตายแล้ว
แม่ไม่ตัดเล็บให้หน่อย
มันเป็นอะไร ว้ายนอนเข้าไปเยอะเลยอุ้ยดูจากการเอามือไปจับดินมานะคะทุกคน ไม่ดำได้ไงล่ะเออเล่นสกปรกมาก
แม่ไปตัดเล็บให้หน่อยด้วย
โอเคเดี๋ยวหยุดเล่นแล้วเดี๋ยวก็ไปตัดเล็บ
แม่ไปหนูบอกว่าไปปิดน้ำให้หน่อย
เฮ้ยดูแม่ค้าเอาตำต่อ อ่ะตักใส่จานมาได้แล้วโอเคอันนี้ก็คือใส่มะนาวไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใส่เลยค่ะ
โอ้โหมะนาวทำไมเป็นแบบดำ
ไม่ใช่อันนี้แหละมะนาว
ๆอ๋อเหรออันนั้นดำๆคืออะไร
หินค่ะ
เอาทำไมเอาหินใส่ให้ลูกค้าแบบนั้นล่ะคะ
มันจะแซ่บด้วยนะคะ มันคือขนมจีนค่ะ
โอ้
คุณลูกค้าไม่เคยดูเลยค่ะลูก
เอา
ค่ะ
อืม
ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ
โอ้โห อืม
ลูกค้าเขาไม่เปรี้ยวหรอกค่ะ คุณหนู
อ๋อไม่เปรี้ยวก็เลยใส่เพิ่ม
จะใส่ดีนอีกเยอะๆเลย เยอะๆ ใส่หมดเลยนะคะ
โอ้โห
ลูกค้าเขาชอบกินนะกินให้หมดเลยนะคะ
โอเคค่ะ ว้ายทำไมมือลงไปลงอย่างนั้นด้วยล่ะคะ
ก็ควรสิคะ
โอ้โห กลายเป็นส้มตำไหมเนี่ย
ใช่ค่ะกลายเป็นส้มตำนะคะ นี่ค่ะดำๆค่ะดำๆก่อนเนี่ย
อือหือ
กินให้หมดนะคะ
เฮ้ย เปื้อนหมดแล้วทำไม่ดี อ่ะโอเค
ใส่ปลาร้าไปเลย
ถ้างั้นลูกค้าขอยกเลิกออเดอร์นะคะ
หนึ่ง
ลูกค้ากลัวปวดท้องค่ะ
ทำไมคะ
แม่ไม่เอานะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ลูกค้าไม่เอาเลยนะคะ ลูกค้ากลัวปวดท้องบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะลูกค้ากลัวปวดท้อง
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ย